อ่าสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะวันนี้ก็ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะกับช่องเซียนเอ๋อนะฮะผมคนเดิมนั่นเองนะหนีเมียมาหยอดสล็อตอีกแล้วนะครับก็ นะวันนี้จะมาเล่นนี่นะเจ้าสล็อตตัวนี้นะ ภูติจิ๋วนั่นเองนะไม่เล่นนานมากนะ ไม่รู้กี่เดือนนะฮะ คราวที่แล้วก็คว่ำเลยนะไม่เล่นนานเสียตังค์นะฮะหมดตูดเหมือนเดิม นะครับวันนี้ก็มีงบมาที่เจ็ดร้อยบาทนะ อ่ะก็จะมาลองเล่นกันเลยนะจะมาลองแก้มือดูนะไม่เล่นนานนะ มาพร้อมแล้วก็ ไปกันเลยฮะที่เบ็ด เอาหกบาทก่อนแล้วกัน นะต่ำสุดมันอยู่ที่สองบาทเอ้ยใช่ไหม ดูดิ เออสองบาทไม่ได้นานนะ เอาไปหกบาทเอาไปหกบาทนะหกบาท หกบาทเบาๆฮะ ไป เป็นอย่างไร เอ้ย นั่นไงคุณผู้ชม ทั้งหลาย <laughs> ผมว่าแล้ว มันจะโดนเนี่ยดูดิเนี่ยเห็นไหมฮะ เฮ้ย เทอร์โบไปเลย เป็นยังไงโอ้โห เอ็งสิบไม้แล้วคุณผู้ชม ไม่ลงเลยอ่ะ เฮ้ยปิดเทอร์โบก่อน เอาผมปิดผมเปิดวะเนี่ยโอ้เฮ้ย ไปอย่างรวดเร็วนะคุณผู้ชม เออแม่งสิบกว่าไม้เบ้าอ่ะ ตายอย่างเงี้ยโอ้โห แล้วมันยังไงเนี่ย มันจะได้ตังค์กับเขาไหมเนี่ย เฮ้ย เปลี่ยนสวยๆหน่อยดิขอเจได้ป่ะ อะไรวะ ตายตายครับอย่างนี้ตายอย่างนี้ตาย ชิบหายอย่างนี้นะโอ้ได้เคอยู่ เออวายมาละวายมาช่องที่สามนะ โอ้ได้คิวฮะ รอดไปนะมา ในเจ้าเกือกม้านะไม่มีตัวเชื่อมแน่นอน นั่นไงผมว่าแล้ว โอ้ยผมเล่นยังไม่เคยเข้าฟรีเกมเลยนะเกมเนี้ย คือเล่นให้รอดก็ยังยากนะคุณผู้ชม ดูดิ มันจะหล่นให้ยังไงเนี่ยโอ้โหขนมปังก็ไม่ลงนะ เฮ้ยเฮ้ยเว้ยมาเว้ย ช็อตนี้สวยงามนะสี่สิบห้าบาทวายสวยครับ นะได้เป็นถังเบียร์นะ Q มาไหมโอ้ได้ J แทนนะขอ Q นะ เอาได้วายลงมาฮะสี่แถวนะสี่แถวสวยๆนะเอเออ มันต้องอย่างนี้ไอ้น้องชาย โอ้โหสวยครับ สิบสี่แถวคุณผู้ชม งามไหมอือหื อ เจ็ดสิบสองบาทนะฮะ แม่ช็อตเมื่อกี้สวยนะถังเบียร์ได้ไหม โอ้ได้ครับได้ฮะได้วายด้วยนะ ได้กี่แถวเมื่อกี้สามสี่ห้าห้าแถวสวยๆนะ เหมือนยันเลยฮะเจต่อฮะอือหือวายสวย มีไหมเออนั่นแหละไอ้น้อง มันต้องงี้ดิเออเว้ยเว้ยเว้ยสิบสิบสิบเว้ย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  โอ้เกิดมามาลงช่องสองนะผู้ชม โอ้สวยงามสวยงามนะ ก็เอางบมาเท่าไหร่นะ งบมากี่ร้อยหกร้อย กำไรแปดสิบห้าบาทนะ นะครับคุณผู้ชมก็ เรื่อยๆนะฮะก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง นะให้ผมด้วยแล้วกันนะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะต่อเลยนะเจมีไหมเนี่ย โอ้ยากยากครับมาซะยาวเลยนะ ไม่เหลือช่องให้ชาวบ้านจะช่องเขาลงเลยนะ โอ้โหสิบ ช่องที่สามมะเกือบสวยแล้วนะ จะฟุกฟรีเกมไหมฮะฟรีเกมเราจะเข้าหรือเปล่านะ ผู้ชมเอโอ้โหมันลงช่องนี้นะ ไม่งั้นได้วายสวยเลยนะ กรอบสีทองนะ กระพะเลี่ยมทองเลยนะฮะ โอ้โหคิวเอ้ยดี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 หวายแตกไปได้ถังเบียร์ต่อนะ ถังเบียร์ต่อนะเอได้ไหมช่องกลางช่องสอง ไม่ได้ครับโอ้โห ค่อยๆเคาะไปนะผู้ชมนะค่อยๆเคาะไปนะ ยังไม่เพิ่มเบ็ดนะผมยังไม่เพิ่มเบ็ดนะ หวัดเสียวนะขนมปัง เอ้ยขอนมปังขอสิบ ไม่ได้ดิขนมปังช่องแรก เออได้เอเว้ยได้เอเว้ย วายลงตรงกลางพอดีนะเจได้ไหม โอ้โหผู้ชมดูดิถ้ามันลงเจนะ มันจะสวยมากเลยนะ เอ้าเจหน้านี้แทนแล้วกัน วายเอ้ยอีกตัวเดียว เอ้ยมาแล้วคุณผู้ชม ไอ้ฟักทองคำเรามาแล้วฮะจะได้ไม่ได้นะ โอ้โห ลุ้นอีกรอบนึงผู้ชมลุ้นอีกรอบนึงขนมปังจ๋า ขนมปัง ได้ไหม โอ้โห เสียดาย ลงมาสามตัวแล้วฮะ ถ้าขนมปังนะยังมีช่องลงนะคุณผู้ชมนะ ได้ลุ้นต่ออีกทีนึงนะ โอ้เสียดายว่ะ เสียดายโคตรเลยฮะสวยครับอือหือ หกแถวไปเลยคุณผู้ชมสวยเฮ้ยอีกตัวเดียว วายแตกไปช่องนู้นเออ โอ้โหคุณผู้ชมยากว่ะ มันไม่โล่งอ่ะ เฮ้ยฮึบฮึบโอ้โห สี่สิบเอ็ดบาทโอ้ตายแล้วคุณผู้ชมสองรอบแล้วนะ เฉียดไปเฉียดมานะฮะ ฟรีเกมเรานะ โอ้ ผมโคตรเสียดายเลยฮะ มันน่าจะสวยกว่านี้นะผมว่า เพียดพลาดไปสองรอบนะ มันน่าเข้าจริงๆนะอ้าวเจมาแล้วกัน เอได้ไหมเออ สวมเป็นเกือกม้าดิ อู้ อะไรวะ เออโอเคสวยอยู่ เปลี่ยนดีๆขนมปังกระสิบอะ โอ้โห ไม่ได้คุณผู้ชม แต่เกมนี้เกมที่ผมชอบนะ ไม่รู้เป็นไรนะผมเห็นนะผมชอบนะ ชอบตัวหนังสือหรือชอบอะไรมันไม่รู้นะ และชอบไอ้ภูตจิ๋วมันด้วยแหละ แต่ก็ <coughs> เสียเงินกับมันบ่อยนะ สวย สวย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  สิบ โอ้ได้คิวฮะสิบจะได้ไหมเบียร์จะได้ไหม โอ้ย ไหนลองขึ้น bet ดิคุณผู้ชม เป็นยังไงนะ bet สิบนะ ขยับหน่อยนะขยับหน่อย เผื่อเจอ เข้าฟรีเกมมาเผื่อมานะผู้ชมนะ สิบ โอ้ยได้คิวอย่างงามเลยฮะสิบแตกแน่นอนดอกนี้อือหือ สวยสวยวายเออ ได้เอลุ้นเจช่องหนึ่งฮะเออ เจ คิว สวยครับสวย มีไหมถังเบียร์ โอ้วายไปลงนู่น แปดสิบบาทนะฮะขึ้นมาเป็นเจ็ดร้อยแล้วนะของเรา มีทุนอยู่หกร้อยนะฮะ อุ้ย อืม ไม่น่ามาอยู่ช่องนู้นเลยพ่อหนุ่ม มาหน่อยโกเอ๋ยเค เอเฉยเลย อืมนะ เดี๋ยวค่อยขยับเบียดครับ ไม่ซีเรียสนะวันนี้ได้เสียไม่ว่ากันนะฮะ เราจะไม่หัวร้อนนะได้เคครับ สุ่มเป็นไรเนี่ย เจโอ้โห ไปกองกันอยู่นู่นเนาะตัวเหมือนกันน่ะ ไปทางอื่นมั่งก็ได้มั้ง อือหือสวย โอ้ยสิบได้ไหมน่ะเออได้สิบอยู่ เจช่องกลางช่องสอง นั่นไง ขออีกตัวได้อีกตัวโอ้โหคิว ขนมปังฮะ ขอเคช่องแรก โอ้ช่องสอง โอ้โหมาเปลี่ยนเป็นช่องนี้ ที่อย่างนี้มานะ สิบได้ไหมครับขอสิบขอเค Y โอ้ได้ Y Y แต่อีกตัวเป็นสิบนะฮะสิบห้าช่องเอ้ยสี่ช่องนะ สิบสี่ช่อง ยังไงซิ Y สวยจ้ะ ได้ไหมเนี่ยขนมปังไม่ได้โอ้โหตายแล้ว รู้อนาคตเลยนะฮะ ช่องแคบๆนะคุณผู้ชม ฮึบ ฮึบหน่อยฮึบหน่อย ไหนดูดิ ยี่สิบไปเลยคุณผู้ชม นะขยับนะ มาลองขยับดูสิ เผื่อจะมีอะไรดีเกิดขึ้นนะวายสวยโอ้โหถังเบียร์ สองร้อยหกสิบห้าสิบหกบาท เฮ้ย โอ้โหไม่ลง มาสามตัวอีกแล้ว นะขึ้นเป็นแปดร้อยแล้วคุณผู้ชมสวยงามมาช็อตเมื่อกี้นะ สักยันห้าแถวไปเลยนะฮะ หกแถวไปนะ ยังไงสิ ขอสวยๆหน่อย มันจะเข้าไหมนี่ฟรีเกมวันเนี้ย สิบดิ ว้าว หวัดเสียวหวัดเสียวนะลุ้นอยู่นะ แอบลุ้นนะ ไม่ได้ สวยๆหน่อยพ่อหนุ่มสวยๆหน่อย เออ เปลี่ยนเป็นสิบดิสองตัวกล้าเปล่าตัวเดียว ไม่แน่นี่หว่าขอตัวเดียวเออเจ เปลี่ยนสวยๆหน่อยโอ้โหตายแล้วเออคิวได้อยู่ฮะ สี่แถวสวยๆนะวายแตกอีกนะ สวยจ้ะ เยี่ยมชัย โอ้ยเกิดมาโอ้โหยังจังดอกนี้ สิบมาแน่คุณผู้ชม โอ้โห งามหลาย งามหลายงามหลาย อืมไม่ต่อเนื่องฮะ อืมแต่แจกจังๆหน่อยนะ โอ้โหสิบไม่ถึงโอ้โหจะได้สิบนะ หกช่องนะผู้ชม โอ้เจ เสียดาย เสียดายเจมากขอคิวดิตัวเดียวได้ไหม ให้เอซะงั้น ฟรีเกมวนเวียนแล้วโบกมือแล้วโบกมือแล้วเว้ย มามาขอฟรีเกมหน่อยไอ้ผู้จิ๋ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงแล้วคุณผู้ชมดูดแล้ว เอ้ยเปลี่ยนสวยๆดี คิวสิเออมีวายมาช่วยฮะ ตายแล้วอย่างงี้เปลี่ยนตัวอะไร โอ้โหเกือกม้าตัวเดียว ไม่งั้นอย่างงาม เฮ้ยมึงไหลยาวจังวะ เฮ้ยอย่าไหลยาวดิ เอ้ย ขอเอขอเอ ช่องหนึ่ง โอ้โหตายแล้ว เหลือสี่ร้อยแล้วผู้ชมเอ้ยโดนอีกแล้วมั้งเนี่ย โดนอีกแล้วมั้งผมอ่ะ ขึ้นเบ็ดยี่สิบไง เฮ้าไงห้าวไง ตายแล้ว อุตส่าห์กลับมาแก้มือขอพี่สวยๆหน่อยที่รัก ผมปัง เปลี่ยนเป็นอะไร เอ โอ ผิดช่องพี่เอาได้อยู่โอ้เต็มครับเต็มหลายช่องฮะ สวยนะสวยนะ โอ้เสียดายวายฮะ ดูดิ โอ้ยเสียดายจริงๆวายมาอย่างสวยอะ โอ้ อีกแล้วอ่ะ อีกแล้วคุณผู้ชมหมดอีกแล้วนะเคจ๋า เป็นขนมปังนะเออเคมาลงช่องเดียวกันนี่แหละจ้า จ้าพอคุณทุนหัว โอเค ขนมปังได้มาช่องแรก หมดแน่คุณผู้ชมอย่างนี้งามงามไส้อีกแล้ว ดูถ้าจะงามไส้นะฮะ อือหือ น่าจะสวยเสียดายอ่ะมันน่ามันน่าเข้าฟรีเกมมากเลยนะ จังหวะเมื่อกี้นะ เฉียดอะฮะเฉียดสองรอบอ่ะ เสียดายมากเลย ทุนน้อยอ่ะมีหกร้อยเอง ถ้ามีสักพันหนึ่งอ่ะน่าเล่นนะน่าน่าลุ้นนะ น่ารักน่าลุ้นเลยแหละโอ้สิบ สิบอีกแล้ว โอ้ตายหมด ไม่ได้เล่นนานโดนจนได้ครับโดนจนได้ หมด หมดตูด เหมือนเดิมนะจ๊ะ ไม่รอดนะจ๊ะ โอ้โห สิบบาทสุดท้ายหมดแล้วครับธุรกรรมล้มเหลวนะคุณผู้ชม โอ้ยผมโคตรเสียดายเลยนะมันน่ามามากนะมีช็อตสวยๆหลายช็อตนะ เหลือสิบบาทแล้วเอาให้หมดแล้วกันอ่ะ นั่นก็ยังเกลี้ยงฮะ เกลี้ยงนะครับก็ โอ้เสียดายพูดแล้วเสียดายก็เอาเป็นว่านะฮะ กลับมาเล่นครั้งที่สองนะก็ยังเสียอยู่นะในรอบหลายเดือนนะ สำหรับเจ้าเกมภูติจิ๋วนะฮะ ก็เอาเป็นว่าผมพักดีกว่านะเอาไว้เล่นวันหลังดีกว่านะพักก่อนแล้วกันนะฮะ ก็ยังไงนะฮะก็ฝากกดติดตามด้วยนะ กด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ ก็เล่นสล็อตแตกกันทุกคนนะส่วนผมก็เหมือนเดิมฮะ หมดเหมือนเดิมนะโอ้ไม่รู้จะทำยังไงดีนะฮะ ก็เป็นว่านะพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ไปก็เซียนเอ๋อขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีทุกท่านครับ